สวัสดีครับผม เจอเกษมอีซูซุอีกแล้วครับที่อีซูซุอึ้งก้นไตสาขานครปฐมนะครับที่เดิมครับผม เช่นเคยครับวันนี้มีรถสวยๆอีกหนึ่งคันครับก็เลยต้องมาเจอกันนะครับผม ก็ด้านหลังผมจะเป็นรถตัว Z อีกหนึ่งคันนะฮะ ก่อนหน้านี้ผมเคยทำไปคลิปหนึ่งแล้วสำหรับตัว Z ตัวเตี้ยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Z เตี้ย อีกคันหนึ่งนะครับคันก่อนเป็นสีขาว คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินครับผม เป็นสี่ประตูตัวเตี้ย หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด Z นะครับ ราคารถสำหรับสีบรอนซ์เงินก็อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็หน้าตาคราวที่แล้วผมก็พาชมแล้วเนาะ อ่าคันนี้ผมจะ พาชมในเรื่องของการตกแต่งที่ไม่เหมือนกับคัน ตัว Z คันสีขาวที่เคยรีวิวที่เคยพาชมไปนะครับคันนี้ก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของแม็กแล้วก็ยางแล้วเรื่องของการจัดทรงนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมสำหรับคันนี้นะฮะก็คันนี้ก็จะเน้นใช้งานครับเขาก็จะเลือกเป็นแม็กและยางที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับคันนี้ อ่าเดิมเดิมแม็กเดิมของรุ่นนี้จะเป็นแม็กสิบหกนะครับแม็กสิบหก อ่าฮะแต่ว่าลูกค้าเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นตัวแม็กตัวนี้ครับเป็น เอ็น ห้า Racing Limited Edition นะครับเป็นงานตัวใหม่ของ เอ็น ห้า นะครับก็จะเป็นลายแบบนี้นะฮะล้อเป็นหกรูนะครับหกรูหกก้านตรงรุ่นนะครับไม่ต้องลองอะแดปเตอร์นะตัวนี้ยางที่ลูกค้าเลือกเนี่ย ก็เป็นสองห้าห้า สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปดทั้งหมดสี่เส้นนะครับนะขนาดแม็กข้างหน้าคู่หน้าก็จะเป็นเก้าครึ่งข้างหลังก็จะเป็นสิบครึ่งครับตามสเต็ปของของชุดแม็กของเขานะครับ ก็ แม็กตัวนี้ยางสองห้าห้า ห้าสิบ ทั้งสี่เส้นนะครับคันนี้เนี่ยลูกค้าจัดทรงนะฮะอยู่ที่ด้านหน้านิ้วครึ่งนะครับลูกค้าบอกเลยว่าขอเป็นนิ้วครึ่ง ด้านหลังสามนิ้วครับ นิ้วครึ่งกับสามนิ้วนะครับกับยางไซส์นี้ผมก็ยังไม่เคยจัดทรงนี้มาก่อนนะฮะผมก็เพิ่งเห็นว่าทรงนี้มันก็ ถ้าสมมติยางไซส์นี้นะฮะผมว่าลงตัวเลยทีเดียวนะหน้านิ้วครึ่งหลังสามนิ้วนะครับกับยางไซส์สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปดนะครับก็จะได้ทรงออกมาแบบนี้ อย่างที่เราเห็นเลยนะครับ ก็จะสวยไปอีกแบบนึงครับสำหรับคนที่ชอบยางที่หนาขึ้นมาหน่อย ก็ เหมือนคล้ายๆยีราฟแคะนะฮะยางไซส์นี้นะแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเตี้ยอยู่แล้วนะครับเป็นตัวเตี้ยอยู่แล้วนะครับหน้านิ้วครึ่ง หลังสามนิ้วนะครับได้ทรงนี้เลยยางสองห้าห้า ห้าสิบนะครับ ผมจะย้ำจะจะย้ำในเรื่องของทรงแล้วก็ไซส์ยางนะเพราะว่ามันมันจะต้องไปด้วยกันสำหรับทรงแล้วก็ไซส์ยางนะถ้ายางบางทรงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งยางหนาก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะฮะ ใครมาดูก็ดูเป็นแนวทางได้ครับว่าชอบยางไซส์ไหนนะครับแล้วอยากจะจัดทรงประมาณไหนถึงจะสวยนะฮะผมว่าหนึ่งนิ้วครึ่งกับสามนิ้วสำหรับยาง สองห้าห้า ห้าสิบผมว่าสวยครับผมนะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนิดนึงครับมีของเล่นด้วยคันคันนี้อย่างที่ผมบอกเน้นใช้งานนะฮะพอเน้นใช้งานลูกค้าก็จะขอเพิ่มเติมในเรื่องของกระบะ liner นะฮะตรงนี้ก็จ่ายเพิ่มนะครับเราก็จัดให้เป็นกระบะ liner ปกติเลยนะฮะใช้งานปกติเลยนะครับ ดูข้างล่างดีกว่าครับ คันนี้มีท่อด้วยครับ นะฮะใช้งานแต่อยากลั่นนะฮะ อยากลั่นเป็นท่อเม้งซังครับปลายเลสสามนิ้วนะครับ ปลายเลสสามนิ้วออกท้ายนะครับ ก็จะเป็นงานสวยๆแบบนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะให้ลองฟังเสียงท่อออกท้ายดูนะครับ ว่า ว่าเสียงมันจะประมาณไหนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังดูกันครับแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเสียงท่อออกท้ายนะครับ ออกท้ายมีน้ำออกมาด้วย <laughs> นะครับก็เป็นงานสวยๆของเม้งซังครับนะ ก็ สบายหูกว่าหน้าเพานิดนึงครับนะฮะ สำหรับตัวออกท้ายนะครับ ก็ เนี่ยครับคันนี้ก็จะเป็นสเต็ปประมาณนี้ฮะเน้นใช้งานนะฮะยางก็จะเป็นใหญ่หน่อยนะมีกระบะ liner มีท่อ ออกท้ายนะครับผม แล้วก็ภายในมีเพิ่มเติมนิดหน่อยครับ ภายในมีเพิ่มเติมนะฮะ ก็จะมีวัดบูธครับคันนี้ลูกค้าถอดกันชนออกนะครับ อ่าแล้วไม่ได้ใช้เขาก็เหมือนเดิมฮะสเต็ปเสมอีซูถอดกันชนออกก็มาแลกกับวัดบูธหนึ่งตัวครับ เราให้แลกนะฮะ นี่ครับขนาดสามสิบห้าปอนด์หรือว่าหกสิบปอนด์ก็ได้ครับ จัดให้ครับหนึ่งตัวถอดกันชนแล้วไม่เอากลับนะครับ ก็ เหมือนเดิมฮะขายของนิดนึง ใครที่มองหากันชนของตัวเตี้ยอยู่นะครับ มาดูที่ผมได้นะฮะตอนนี้น่าจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ครับล็อตเก่าปล่อยไปแล้วนะครับประมาณ ห้าหก ชิ้นนะครับอ่ะแต่ตอนนี้ก็ นะฮะมาใหม่อีกรอบแล้วฮะก็อยู่ประมาณสี่ชิ้นนะฮะก็มีหลายสีด้วยกันนะใครสนใจก็ ทักเข้ามาสอบถามในเรื่องกันชนได้ครับขายนิดนึงนะฮะ ก็เดี๋ยวก่อนนะฮะภายในของตัว Z นะครับผมเคยพาชมแล้วในคลิปก่อน ก่อนหน้านี้นะสำหรับตัวสีขาวนะฮะก็จะเหมือนกันนะครับภายในเขาก็จะหรูหราแบบนี้นะฮะเป็นเบาะหนังนะครับ มีควบคุมวิทยุที่พวงมาลัยมี cruise control นะการตกแต่งภายในเขาก็จะสวยกว่าครับ นะ ภายในเขาก็เนี่ยครับมีเพิ่มเติมก็คือวัดบูธนะครับด้านหลังก็จะมีแอร์หลังให้เหมือนคันก่อนที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับ นะฮะ ก็ใครชอบแนวนี้ก็จะเป็นอีกแนว ไม่ได้สไตล์ซิ่งมาก ไม่ใช่สไตล์แบบซิ่งๆนะครับ ก็เป็นยางใหญ่หน่อยนะฮะแล้วก็โหลดน้อยหน่อยนะฮะ หน้านิ้วครึ่ง หลังสามนิ้ว หน้านิ้วครึ่งหลังสามนิ้วกับยางสองห้าห้า ห้าสิบนะครับ ก็จะเป็นประมาณที่เราเห็นนี่เลยครับ ใครสนใจแบบนี้นะครับชอบแนวนี้ก็ทักมาหาเสมอีซูซุได้เหมือนเดิมครับผมช่องทางการติดต่อทุกคลิปเหมือนเดิมครับก็จะอยู่ที่ใต้คลิปนะฮะก็จะมี เบอร์โทร ลิงก์ไลน์แล้วก็ลิงก์เพจเหมือนเดิมครับผมสะดวกช่องทางไหนติดต่อเสมอีซูซุช่องทางนั้นได้เลยครับ มีรถมีรถสวยๆแน่นอนครับเร็วๆนี้เหมือนเดิมครับเจอกันครับผมสวัสดีครับ